สวัสดีครับ ผมคือน้องปลื้มนะครับ ก็เราก็มาเล่นเกมการผจญภัยทางทันตกรรมกันเลย บาย เล่นต่อนะครับ ติดตามไฟล์ที่หนึ่งไฟล์ที่สองหรือเปล่า อ่า นี่คือไฟล์ที่สามนะครับ ผมจัดให้ ไป นี่คือเรดิโอเวลา ไอเวลามันโกรธนะแล้วก็เออใช้ ใช้เรดิโอนะ นะ ก็ นี่ก็คือเข็มฉีดยา ใช้วิดีโอนี่เวลามันแบบฟันจะหักนะเออโอเคไป คนแรก ไปลอง อะไรกันครับ คุณรู้ไหมครับว่าผมเจ็บฟันแค่ไหน นั่นสิ นั่นสิ มันเป็นแบบโน้นนะ เอ้ยจริงเหรอ <laughs> ผมพากย์ไม่เก่งนะ ไปไปเริ่มกันเลย หาคนแรกก็คือเจ้าตูบนั่นเอง อุ้ยเจ้าตูบน่าว่ายากนะเนี่ยเหงือก โอ้ย เราต้องตัดอย่างดีนะครับ บายผมจะตัดให้ดู อุ้ยอะไรวะ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรวะ เอออย่างน้อยก็แปะได้นะ บอกฟันนะครับ เอาฟันเพชรให้มันเลย เป็นหมาก็ต้องเอาฟันเพชรนะครับ ยาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรวะ แค่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เองเหรอ ขัดไปเรื่อยๆ ถูกับที่โถส้วมเว้ยเหมือนเลย อ่า เราต้องดูดฟองนะครับ ไม่ให้เหลือสัก ไม่ให้เหลือสักฟองนะครับ อย่า อย่า โอเค ไม่เหลือแล้ว เราก็ปล่อยมือได้ yes เค ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ เราต้องบ้วนปากนะครับ อุ้ย มันเจ็บฟันแล้ว ใจเย็น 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 ไอ้ตัวเอ้ย เราต้องรีบๆส่งมันกลับบ้านนะครับ ไม่งั้นมัน มันปวดฟันเราจะแพ้นะครับ เออ ฮ่าฮ่า โอเค เก้าสิบเอ็ด แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แน่ ตายไอ้เหยิน เหยินบ้าอะไรหรอ มันแค่ดัดฟัน แม่งไปว่าเขาเหยิน ย่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงไหนอีกวะเนี่ย บาย เราก็จะไป ราดยาสีฟันใส่ปากมันนะครับ ตืดตืดตืดค่อยค่อยค่อยๆ อ่า คิสมีไฟ สวยมาก บาย โอ้ย เฉียงไป หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เออ อย่างน้อยก็ผ่านนั่นแหละ ต่อฟันเนี่ยแล้ว เออ ไอ้นี่ต่อฟันเยอะ เฮ้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ โอเค เราต้องรัดยางดีดปากมันนะครับ ให้มันอย่าพูดมาก เอ้ย ไม่ใช่ ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เย้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เชียวนะ เราต้องบ้วนปากให้มันนะ โอ้ย น้ำท่วมปาก โอ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เชียว <laughs> อ่า ลูกนายก ลูกนายก ลูกนายกครับ เราต้องทำให้มันอย่างดีนะครับ เดี๋ยวพ่อมันจะมาฟ้องได้ บ้าแล้ว เอ้ยยาร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ชนะแย่ อ่า ทำเหมือนเดิมนะครับ โอ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมได้หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้ย ต่อฟันเลยละ โอ้ย ฟันอันนี้ใหญ่นะเนี่ย ปื๊ดปื๊ดปื๊ดไปเรื่อยๆ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดต่อฟันแน่ ปื๊ด ไอ้ยา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุดยอด อ่า เราต้องแปรงฟันให้มันนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียใจ ไม่ออกฟองสักนิด อุ้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์เองอะ ฉีด ฉีด อุ้ย ฉีด อะไรวะ ฉีด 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 เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สุดยอดเลย สุดยอดตายแล้ว <laughs> บาย ก็ติดตามในการผจญภัยทางทันตกรรมไฟล์ที่สี่นะครับ อย่าลืมติดตามกันล่ะ วันนี้ผมน้องปลื้มนะครับ ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ยูฮู เย้